การเมืองไทยฮะ ในสมัยนี้ค่อนข้างตกที่นั่งลำบากเป็นอย่างยิ่งฮะซึ่งหมอบีสามารถสื่อได้ไหมครับว่าในอนาคตของประเทศไทยจะดีขึ้นหรือแย่ลงฮะ
ตอบได้
ครับ
ผมตอบงี้นะอย่ายุ่งกับการเมืองเลย <laughs> พูดจริงๆนะพูดด้วยความเป็นห่วงจริงว่าตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจจัดการทุกอย่างเป็นที่พึ่งให้กับตัวเองได้
อืม อืม
อย่ารอคอยความช่วยเหลือจากคนอื่นเอาจริงๆ
อืม อืมอืม
<laughs> เราจะรู้ว่าแล้วเราสู้กันมาเยอะแค่ไหนละ
อืม อืม
เดี๋ยวพรรคนี้อันนี้เป็นคนนู้นอันนี้สีนั้นตรงนี้โอ้อันนี้ดีก็แห่มาแล้วเป็นไง
สุดท้ายบางทีก็อาจจะเห็นเขายืนอยู่ด้วยกันก็ได้
ถามว่าตายแล้วไปไหนเป็นเทพเหรอเทวดาเหรอนรกเหรออะไรเงี้ยเช็คอย่างนี้เลยโดยไม่ต้องเชื่อใครในโลกนี้แล้วอย่าเชื่อนะหมอดูเนี่ยตัวดีเลยเวลาบอกว่าโอ้ตายไปแล้วเนี่ยเขาร้อนให้ทำบุญน้ำแข็งไปให้เหรอไง
ผมมีเรื่องหนึ่งผมอยากจะถามหมอบีมากเลยอะที่เราเห็นข่าวมาก่อนหน้านี้ฮะที่เกี่ยวกับน้องคนหนึ่งที่เชื่อมจิตอะไรอย่างเงี้ย
มันได้ปัญญาอะไรจากเรื่องนี้วะ มันทำให้เราฉลาดขึ้นไหม
อืม
มันทำให้เราได้เงินได้ทองอะไรจากเรื่องนี้ไหมสำหรับตัวเราที่ไม่เกี่ยวอะเนาะ
อืม อืมอืม
รู้สึกว่าผมเอาเวลาไป ทำอย่างอื่นดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับใน EP นี้ยังอยู่กับพี่หมอบีอยู่นะครับพี่หมอบีสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เนี่ยเมื่อครั้งที่แล้วเราได้พูดคุยกันถึงเรื่องราวของที่อารามแล้วกันอารามแห่งนี้แล้วก็ได้ความรู้เยอะแยะมากมายแน่นอนทุกครั้งที่หมอบีมาก็จะเกิดคำถามขึ้นในคอมเมนต์
อ่าฮะ
เยอะมากหมอบีของจริงแม่นู้นนี่นั่นอย่างที่บอกไปเมื่อเทปที่แล้วว่าผมจะพูดเสมอว่าหนึ่งในใจผมเลยนะคือหมอบี <laughs> เนี่ยอันนี้เรื่องจริงนะเนี่ยเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราเคยไปดูคนที่แบบดูดวงอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งผมมีความรู้สึกว่าเขาก็เหมือนกับ คนแม่นก็มีไหมมีแหละแต่คนที่มันไม่แม่นก็มีแต่เราจะเอาตรงไหนวัดเท่านั้นเองวันนี้ก็เลยอยากจะขออนุญาตหมอบีรบกวนเอาคำถาม <laughs> เขาเรียกว่าอะไร Q&A ไหม
ครับ
Q&A ที่น้องๆทีมงานเนี่ยขึ้นในโพสต์ของเที่ยวได้ไม่ลบหลู่
โอ้
โอ้ยคำถามบานเลยฮะเสียงช่องปิวก็มีฮะเสียงที่จะโดนด่าก็มีฮะ
ถามได้ครับตอบไปอีกเรื่อง
โอเคนะถ้างั้นขออนุญาตดูคำถามหน่อยได้ไหมฮะนี่โอ้โหมาเป็นเล่มเลยฮะ คำถามแรกก็ปวดใจเลยฮะ จากคุณย้วยยันยวบ ชื่อ โอ้ยการเมืองไทยฮะ ในสมัยนี้ค่อนข้างตกที่นั่งลำบากเป็นอย่างยิ่งฮะซึ่งหมอบีสามารถสื่อได้ไหมครับว่าในอนาคตของประเทศไทยจะดีขึ้นหรือแย่ลงฮะ
ตอบได้
ครับ
ผมตอบงี้นะผมพูดตรงๆนะผมไม่ได้อ้อมค้อมหรืออะไร
อือฮึ อือฮึ
การเมืองจะเป็นยังไงเรื่องของการเมือง
อืม
ถามว่ามันเกี่ยวกับประชาชนไหมโคตรเกี่ยว
อืม
เรามีผลไหมมีเขามีผลกับเราโคตร
อืม อืม
แต่ถ้าเรายอมรับความเป็นจริงนะเอาความจริงนะไม่ใช่สิ่งที่เราจินตนาการอยู่ในเพ้อฝันเนี่ย
อืม
เราจะรู้ว่าอย่ายุ่งกับการเมืองเลย <laughs> พูดจริงๆนะพูดด้วยความเป็นห่วงจริงว่าตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจจัดการทุกอย่างเป็นที่พึ่งให้กับตัวเองได้
อืม อืม
อย่ารอคอยความช่วยเหลือจากคนอื่น
อืม อืม
จัดการตัวเองช่วยเหลือตัวเองภาคเพียรพยายาม มีความอุตสาหะให้กับตัวเองแค่นี้พอ
อืม
มันไปได้
อืม
มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาเรารับได้เราลุยให้เต็มที่ไม่ใช่ว่าบอกว่าอุ้ยไม่สนใจไม่ใช่ละแต่ เอาจริงๆเอาจริงๆ
อืมอืมอืม
<laughs> เราจะรู้ว่าแล้วเราสู้กันมาเยอะแค่ไหนละ
อืม
เดี๋ยวพรรคนี้อันนี้เป็นคนนู้นอันนี้สีนั้นตรงนี้โอ้อันนี้ดีก็แห่มาแล้วเป็นไง
สุดท้ายบางทีก็อาจจะเห็นเขายืนอยู่ด้วยกันก็ได้
ก็เห็
ก็เห็นอยู่แล้วก็เห็นอยู่แล้ว
นกันอยู่ใช่มันก็เป็นการเมือง
นะแต่นี่ผมอนุญาตถามเพิ่มจากนี้ได้ไหมในเมื่อโอเค นักการเมืองมีแนวโน้มที่จะทำให้เศรษฐกิจในบ้านเมืองเราขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
มันส่งอย่างที่หมอบีบอกมันส่งผลกระทบตรงๆต่อตัวพวกเรานี่แหละซึ่งแน่นอนเราโอเคเราอยากจะพึ่งตัวเองอยู่แล้วแต่บางทีเนี่ยไม่ว่าจะเดินออกไปตลาดมันก็ต้องใช้เงินซึ่งในปัจจุบันนี้ถ้าใครบอกว่าเงินไม่สำคัญไม่จริง
ส่งผล แน่นอน แน่นอน ใช่ อ่า ใช่ ไม่จริง
เงินมันต้องใช้ทุกวัน
ไม่จริง
เนี่ยมันมีผลตรงนี้ครับซึ่ง
ฮะ
หลายคนท้อกับตรงนี้หลายคนเหนื่อยจังเลยอ่ะพูดตรงผมก็เหนื่อยแล้วให้เราไปรอเงิน 10,000 บาทซึ่งถามว่า แล้วยังไงอ่ะ แล้วยังไงอันนี้ผมพูดเองนะคนที่ต้องการเงินใช้จริงคนที่อยู่ต่างจังหวัดที่เขาแบบ บ้านไม่ค่อยมีจริงๆอันนี้ขออนุญาตนะครับโทรศัพท์ดีๆเขายังไม่ค่อยมีเลยแล้วคุณให้เขาลงทะเบียนผ่านทางโทรศัพท์อะเงิน10,000ของคนเราไม่เท่ากัน จริงๆน่าจะใส่ใจคนพวกนี้มากกว่าดีกว่าที่แบบว่าคุณแบบอะไรอะโทรศัพท์
คิดอย่างนี้ก็ได้คิดง่ายๆแค่ว่าเงินมันจะมามันต้องมีที่มาและที่ไป
อืม อืม
ถูกไหมฮะตอนนี้มันไปสู่มือคนซึ่งใครมีสิทธิ์ก็ควรเอาสิทธิ์แหละแต่ว่าอย่าลืมนะว่ามันมาใส่มือเราได้
อืม อืม อืม
มันต้องมาจากที่ไหนสักที่หนึ่ง
อืม
แล้วมันใส่มือเราเท่าไหร่อะไรยังไงมาจากไหน
อืม อืม
มันไม่มีทางอยู่ดี pop up มาเปี้ยงแล้วก็แบบได้แล้วก็คือดีจบ
อืม
checklist ไม่ทาง
อืม
มันต้องมาจากตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นวนมามีผลกระทบแน่นอน
สุดท้ายก็ตกมาอยู่ที่
ก็คนเดิมแหละใช่
ประชาชนเพราะฉะนั้น เอาต่อไปแล้วกันนะฮะคำถามต่อไปเขาบอกว่าในทางพุทธเราเนี่ยตายแล้วไปเกิดทันทีใน5คติที่ไป
ครับ
1คือนรก2คือสัตว์เดรัจฉาน
อือฮึ
3คือเปรต4คือมนุษย์5 คือเทวดานะแล้วก็มีคำถามว่าผีที่หลายๆหลายๆคนพูดถึงอยู่ส่วนไหนของ5ภพภูมินี้ครับ
อือฮึ โอเคมันแล้วแต่ว่าเรานิยามคำว่าผีคืออะไรด้วย
ครับ
ถ้าผมพูดแบบ สถานชาวบ้านแล้วกันเนาะ
อืม
ตายปุ๊บไปทันที
ครับ
ไม่มีภาวะกลางๆไม่มีไอ้ที่เราบอกว่าผีอ่ะ
อืม
ผมสมมุติเอานะอาจจะเป็นใช้คำว่าผีเปรต
อืม
ผีเทวดา
ครับ
อะไรก็ไม่รู้ที่เป็นสภาวะยังคงอยู่ยึดอะไรบางอย่างอยู่แล้วไม่ยอมปล่อยแต่เขาไม่ใช่สภาวะลอยๆที่ระบุไม่ได้ว่าคืออะไรไม่ใช่
อืม อืม
อาจจะเป็นแค่เทวดา
อืม
อาจจะเป็นน้องหมาน้องแมวอะไรเงี้ยแต่มันต้องมีอะไรเป็นอะไรสักอย่าง
อืม อืม
ลอยๆไม่มี
อืม
งั้นผีมันเป็นคำพูดกลางๆครับเป็นกลางๆที่เราระบุไม่ได้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรแต่ว่าก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วไป
อืม อืม
become เป็นบางอย่าง
อืม
แค่นั้น
อืมแค่นั้นเลย
แค่นั้นครับแต่มันภาษาไทยที่เราคุยกันว่าเราเรียกว่าวิญญาณซึ่งจริงๆคำพูดเราก็ผิดวิญญาณคือแปลว่าการรับรู้ความรู้สึกหนึ่งในขันธ์ห้าไม่เกี่ยว
อืม อืมอืม
แต่เราใช้ผิดๆเฉย
โอเคนะแน่นอนว่าอันนี้ตามความเชื่อแล้วกันเนอะนะฮะแล้วก็
ๆถ้าอยากรู้ต้องลองตาย
ช่วงผมไม่ค่อยพร้อมช่วงนี้
ถูกไหม
<laughs> เอาจริงยังไม่ว่ากันไหม
เอาจริงๆอ่ะเราไม่ต้องไปพิสูจน์หรอกว่ามันจริงไม่จริงเราแค่รู้ดีกว่าว่าจังหวะที่เราอ่ะตัวเราเองเนี่ยแหละ
อืม
เวลามันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นชีวิตอ่ะเช่น เมาเป็นตูดเลย <laughs> ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
อืม
อันนั้นอ่ะเคยรู้ไหมว่าคือเราเป็นยังไงอ่ะพูดอะไรออกไปอ่ะ
อืม
นั่นน่ะผี
อ๋อแบบนั้นน่ะเหรออ๋อ
นั่นแหละผีใช่ไหม
ครับ
คือเราเป็นอะไรเราทำอะไรยังไม่รู้สึกตัวเลยอ่ะ
อืม อืม
ผีการพนัน
อืม
ผีกินเหล้าเมายา
อืม
ผีทั้งนั้น
อืม
ไม่ต้องไปพิสูจน์ตรงไหนหรอกอะไรคือนี่แหละเราทำอะไรแล้วมันมีสภาวะเป็นอย่างนั้นแหละ
โอ้โอ้เพิ่งได้ยินจากหมอบีเนี่ยนะแล้วอันนี้ผมถามต่อนิดนึงหลายคนจะชอบถามบอกว่าพี่สมมุติว่าญาติผมเสียชีวิตอะประสบอุบัติเหตุแบบตามท้องถนนอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นคนที่คนไทยชอบถามก็คือนิมนต์พระ
อือฮึ
ไปเชิญดวงวิญญาณ
ครับ
แล้วเขาจะกลับมากับเราไหม
<laughs> เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีคนถามผมทุกวันผมก็จะตอบเป็นความทำความเข้าใจก่อนว่า ตายแล้วไปทันทีเลยนะ
อืม
ผมไม่อยากตอบด้วยความเชื่อให้เช็คก่อนว่าตายแบบไหน
อืม อืม
เอาเป็นภาษาชาวบ้านนะมีตายสองอย่างง่ายๆ
หนึ่ง
ตายแบบปกติกับไม่ปกติ
แก่ตาย อุบัติเหตุก็ได้หรืออะไรก็ได้
อุบัติเหตุก็เป็นปกติเจ็บไข้ได้ป่วยก็ปกติ
อืม อ๋อเหรอ
ปกติครับทุกคนเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องธรรมดาถูกไหมฮะเป็นโรคนู่นนี่นั่น
อืมอืม อืม
อุบัติเหตุก็เป็นเรื่องปกติคำว่าปกติวัดที่อะไร วัดที่รู้ตัวว่าตายโอเคไหม
โอเค ถ้ารู้ตัวว่าตายนั่นคือปกติ
ปกติ มีแค่2กรณีเท่านั้นที่ไม่ปกติ1ฆ่าตัวตายอันนี้ก็รู้ตัวนะแต่ตั้งใจ
อืม
อะพรากชีวิตตัวเองไป
อืมอืม
ไม่ปกติอันที่2คือตายแบบวุบแล้วไม่รู้ตัวเลยที่ภาษาไทยเขาเรียกว่าตายโหงแต่คราวนี้เราไม่มีทางรู้หรอกว่าตอนที่ตายอะโหงหรือเปล่า
อืม รู้ตัวหรือเปล่า
ไม่รู้ไงฮะเพราะส่วนใหญ่เอาส่วนใหญ่ 90% เลยคือสมมติรถชน
ต้ม
ตุ้มอ้อเจ็บอ้อทรมานรู้ตัว
รู้
แต่แบบวุบแล้วภาพตัดไปเลยอ่ะน้อยมากๆเพราะฉะนั้นถ้าคนเสียชีวิตแล้วไม่รู้ตัวพอเราไม่รู้ปุ๊บเราก็ยังทำในสิ่งที่เราไม่รู้อยู่
อืม อืม
อันนี้มีภาวะติดค้างใช้คำว่าภาวะติดค้างอะไรแต่ว่าคนที่เสียชีวิตแล้วเป็นปกติคือรู้ตัว
อืม อืม อืม
ต้องไปทันทีเลยไม่มีใครในโลกนี้มีสิทธิ์อยู่ต่อ
แล้วที่เขาบอกว่า3 วัน 7 วันกลับมาบ้านมาลาครอบครัว
ไอ้ที่สภาวะที่มาที่คงค้างอยู่ก็คือเป็นบางอย่างแล้วไงครับเช่นเป็นเทวดาแล้วอะ
อ๋อ
มีความสุขมากเป็นแบบผู้ไม่มีเหงื่อก็มา
แล้วถ้าเป็นมาเป็นผีเละ
ผีเละๆคือความเละไม่เละเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงนะมันคือว่าจิตใจเขาเป็นแบบไหนเหมือนเราอะเรารูปร่างหน้าตาไงก็ตาม แต่จิตใจเราเป็นแบบไหนอะเพราะฉะนั้นจิตใจเราเป็นอย่างหนึ่งเราอยากจะให้คนเขาเห็นเราในรูปลักษณ์แบบไหนเช่นทำไมพี่นาถึงไว้หนวดไว้เคราเพราะเราอยากให้คนเห็นว่าเราเป็นแบบนี้
อืม อืม
ก็แค่นั้น
ครับ
เลยแต่สมมุติเราแบบอยากให้เขากลัว พี่นาจะทำหน้าอย่างนี้ไหม
ไม่ก็คงจะ แลบลิ้นปิ้นตามั้ง
จ้องหน้าให้แบบทำให้แบบกลัวถูกไหมก็แค่นั้นแหละครับ
อ๋ออ๋อ
นี่ก็เป็นสภาพจิตใจที่เขาแบบอยากให้เราเห็นรู้สึกเป็นแบบไหนก็ทำหน้าแค่นั้นแหละ
ครับ ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่ครับอันนี้อีกคำถามหนึ่งที่อยากให้เช็คด้วยตัวเอง
ได้ อืม
ถามว่าตายแล้วไปไหนเป็นเทพเหรอ เทวดาเหรอนรกเหรออะไรเงี้ยเช็คอย่างนี้เลยโดยไม่ต้องเชื่อใครในโลกนี้แล้วอย่าเชื่อนะหมอดูเนี่ยตัวดีเลย
อืม
เวลาบอกว่าโอ้โหตายไปแล้วเนี่ยเขาร้อนให้ทำบุญน้ำแข็งไปให้เหรอไง
แอร์หรือไง
อะไรอ่ะ
เออเอา
เช็คอย่างนี้ครับว่าตอนมีชีวิตอยู่เป็นคนแบบไหน
อืม
ตายไปแล้วก็เป็นแบบนั้นแหละเขาเรียกว่าไปที่ชอบที่ชอบ
ครับ อืม
ชอบแบบไหนไปชอบแบบนั้น ไม่ต้องไปเชื่อใคร
อืม อืมอืม
เลวมาทั้งชีวิตตายแล้วอ๋อก่อนตายเอาสังฆทานไปให้ทำสังฆทานแล้วขึ้นสวรรค์โคตรไม่ยุติธรรมเลย
ก็จริง
เป็นไปไม่ได้
อืม
เลวมาทั้งชีวิตตายก็ต้องเลวแบบนั้นแหละทำดีมาทั้งชีวิตทำบุญมาทั้งชีวิตจิตใจผ่องใสตายไปปุ๊บก็ต้องดีแค่นั้นแหละเรารู้เหตุปัจจัยที่ทำให้เราเป็นแบบนี้ในอดีต
ฮะ อืม
ลากมาถึงปัจจุบันแล้วเราก็รู้ว่าเหตุปัจจัยที่จะทำให้เราเป็นยังไงในอนาคตถ้าเราพูดอะไรคิดอย่างไรทำตัวแบบไหนถูกไหมฮะ
อืม
ก็แค่นั้นเลย
เฟรมแชมพูฮะเป็นแชมพูสำหรับลดผมร่วงครับตระกูลเดียวกับเฟรม เฟิร์มนะครับผมใช้มาได้ประมาณ 2-3 เดือนแล้วลดการหลุดร่วงจริงฮะใครสนใจนะ add ไปเลยที่ @ferm @firm นะครับบอกว่าลดผมร่วงได้จริงๆกลิ่นหอมด้วยและต้องบอกว่าไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อเส้นผมเลยฮะนี่ผมสระสบายใจมาก
มีคนเคยไปดูหมอดู
ครับ
หมอดูทักเลย เดี๋ยวอีก3 เดือน
อ่าฮะ
คุณต้องตายเอาสิถ้ามีคนมาทักเราแบบนี้คุณต้องตายเนี่ยแน่นอนจิตตก
เชื่อไหมก็เป็นคำถามที่ผมเจอเกือบทุกวันเหมือนกันกำลังทำกรรมแบบรุนแรงมากเลยนะเพราะอยู่ดีไปกำหนดชะตาชีวิตคนอื่นน่ะแล้วทำให้เขาชีวิตดีให้ทุกข์หรือสุขขึ้นมาทันทีเลยอัตโนมัติอ่ะพูดว่าจะตายปุ๊บทุกข์ขึ้นมาทันทีเลย
อืม อืม ครับ อืม ดาวเลย
ชิบหายอ่ะนะ
อืม
กล้าพูดด้วยเหรอ
ผมว่ามันมีคนฟัง
อ่ะฟังก็มีทางเลือกอย่างนี้ครับ
อืม
อ่ะพี่น่าจะตายภายใน3 เดือน <gasps> เอาไงวะหนึ่งละต้องถามว่าไอคนที่พูดเนี่ยมันน่าเชื่อถือขนาดไหนใช่ไหม
อืม
สมมติน่าเชื่อถือมาก
อืม
เราก็มีทางเลือก2อย่างหนึ่ง เฮ้ยจะตายแล้วว่ะทำไมมันแย่จังเลยวะทำไมต้องเป็นแบบนี้เศร้าเสียใจกินไม่ได้นอนไม่หลับ
อืม อืม อืม
เลิกทำทุกอย่างเลิกเลยไม่ต้องทำรายการแล้วเลิกเพราะจะตายแล้วเลิกเลิกเลิกทุกอย่างไปอาจจะ3
อืมอืม
วันก็ได้
ตาย
มันแย่มันเศร้าอ่ะมันเซ็งทุกอย่างพังหมด
อืม อืม
แต่ถ้าเราบอกว่า โอ้มีเวลา3 เดือนเอาวะแม่นด้วยเชื่อด้วย
อืม
เอาให้เต็มที่
อืม
มีอะไรที่ค้างคายังไม่ทำขอให้ตั้งใจเต็มที่เฮ้ยมีอะไรติดค้างไหมอยากทำรายการอะไรตรงไหนอยากจะไปสัมภาษณ์ใครไหมไปต้องไป
อืม อืม
ทำตัวเองให้มีคุณค่า
อืม
เรารู้สึกว่าตั้ง3 เดือนเนี่ยมีเวลาซอยย่อยเลยจะไม่เสียเวลาทั้งชีวิตนี้ให้มันเปล่าประโยชน์
อืม อืม อืม
อาจจะอยู่3 ปีก็ได้ใครจะไปรู้
เปลี่ยนแนวคิด
ใช่ไม่มีใครในโลกนี้รู้วันตาย
อืม
เอามาจากไหนรู้วันตาย
จากไพ่ก็ได้
พระพุทธเจ้ายังไม่บอกอย่างนี้เลยคุณเป็นใครเหนือพระพุทธเจ้าเหรอ
ผมว่าในสมัยนี้มันด้วยความสิ่งพวกนี้สิ่งที่มองไม่เห็นมันง่ายต่อการที่จะพูดง่ายๆหาเงิน
ถูก
แล้วพอหาเงินเสร็จปุ๊บมันทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งพังได้เลยนะฮะครอบครัวก็อาจจะพังก็ได้นะครับ
ใช่ ใช่
ล่าสุดไปเจอบ่อยๆรับขันนะหมอบีอะคือผมได้ยินอยู่บ่อยๆมากเลยแล้วผมก็อยากจะบอกให้คนทั่วไปรู้ว่ามันดีหรือไม่ดีอะแต่ส่วนตัวผมผมว่าไม่ดีอะ
มันไม่ใช่ดีไม่ดีแต่มันไร้สาระ ขันอะไรขันคู่ไหน
ขันห้าไง
ก็ขันห้ามันก็มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
อ๋อ
แล้วคุณมีขันหกขันเจ็ดขันแปดเข้าไหนเข้าจมูกเหรอ ออกตูดเหรอแล้วสมมติว่ามีเทพนู่นนี่นั่นเขาจะมาเข้าร่างกายเราสกปรกกระตาย
อ้าวคนที่ไปรับส่วนใหญ่หมอบีรับแล้วชีวิตจะดีขึ้นนะ
ชีวิตเราก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วยิ่งมีครอบครัวมีภรรยามีลูกนั่นก็มีภาระและหน้าที่เต็มไปหมดเลยคุณยังจะเอาใครมาอยู่ด้วยเพื่ออะไรมันไม่เหนื่อยไปกว่านั้นเหรอ
อืม อืม อ่า
แค่เคลียร์ชีวิตตัวเองก็จะแย่แล้วเฮ้ยถ้าเขาศักดิ์สิทธิ์จริงเขาไม่มาใช้เราหรอกใช้ทำหาอะไร
อ่า
เขาก็ทำของเขาเองได้
อ่า
ไม่ใช่มาใช้แขนเราอะไรเราก็มีกำลังอยู่แค่เนี้ย
อืมอย่าไปรับ
อย่า รับไปก็ไม่มีปัญหาอะไรคือ
อ่า
มันมีคนเคยผิดพลาดไปแล้วไงครับ
ครับ
ก็ไม่แปลกแล้วขันก็วางเน่าอยู่ที่บ้านอ่ะ
อืม อืม
ใช่ไหมฝุ่นจับโอ้ทิ้งไม่ได้อะไรเงี้ยบางทีหมากพงหมากพลูลาขึ้นเละเทะเลยถ้าเราเข้าใจได้เนาะถ้าพื้นฐานนะครับเรามีสัมมาทิฏฐิอ่ะ
อืม อืม อืมอืม
เรารู้ว่าอะไรคืออะไรเรารู้ว่ามนุษย์เกิดมามีหน้าที่ทำอะไรแล้วเราจะเรียนรู้เรามีชีวิตดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองใครมันจะไปบ้าทำให้เราดีขึ้นได้ทำให้ชีวิตเราแย่ลงได้อย่างเงี้ย
อืม อืม อืมโอเคคำถามต่อไปโอ้เมื่อกี้คำถามเมื่อกี้ยาวเลยฮะ ทำไมคนเราต้องมูคะแล้วมูไปเนี่ยเทพเขาช่วยเราได้จริงๆเหรอฮะแล้วมีเหตุผลอะไรที่เทพต้องมาช่วยเรา
ทำไมคนเราต้องมูล่ะครับอ่อนไง
อ๋อเอาตรงประเด็นเลยอ่ะ
ใช่ อ่อนไง
อืม
ไม่มีอะไรเลยแค่แบบอ่อนแอรู้สึกว่าไม่สามารถทำทุกอย่างด้วยตัวเองได้แต่ผมเข้าใจนะบางคนมันทุกข์มากมันไม่มีทางออกอะ
อืม
แต่การไม่มีทางออกเราไม่เคยฝึกฝนเราไม่มีปัญญาพอเราไม่มีปัญญาเราก็รู้สึกว่าเอาวะขอเคล็ดลับ มุดติดหนี้อยู่
อืม
ลองคิดถึงความเป็นจริงนะฮะ
อืม
ติดหนี้อยู่10 ล้านขี้เกียจพยายามหรือคิดว่ามันหนักหนาสาหัสมากไม่รู้จะทำไงพูดใครก็ไม่เข้าใจขอยืมตังค์ใครก็ไม่ได้ ขอ10 ล้าน
อืม
ใช่ อย่างนี้เลย
อ่า
แล้วท่านก็คงแบบฮะ10 ล้าน อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเราก็แบบเกิดกำลังใจละสมมุติว่าเราได้อะไรขึ้นมา
อืม อืม
อยู่ดีบังเอิญไม่ใช่บังเอิญแหละมันมีเหตุปัจจัยทำให้ได้ขึ้นมาก็แบบ สุดยอดให้หน้าที่ของมนุษย์คือการภาคเพียรพยายามอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
อืม
เพราะไม่มีอะไรมากำหนดเราเรากำหนดตัวเราเอง
ครับ
สิ่งเหล่านี้เป็นตัวแทนเพื่อให้เราเห็นแล้วเกิดปัญญาเกิดเรื่องราวต่างๆแล้วอ๋อเข้าใจทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างคนคนนี้
อืม อืม ครับ
เป็นคนที่ตั้งใจตั้งสัจจะอธิษฐานไว้ว่าโอ้ยอยากปกป้องทำนุบำรุงพระศาสนาโดยที่จะมาอยู่ตามวัดวาอารามต่างๆปกป้องไม่ให้ใครมาทำอะไรให้มันแปดเปื้อนสมมติมาไหว้แล้วก็แบบเฮ้ยเจ๋งว่ามีคนที่แบบ
อืม
มีตั้งใจศรัทธา ปกป้องตัวปกป้องปะวะหรือว่าทำให้ศาสนาเสื่อมวะ
อืมอืม
แล้วอย่างเงี้ยว่าโอเคนะมีประโยชน์
อืม อืม
เขาไม่ได้มีหน้าที่มาช่วยอะไรเราหรอก เขายังสร้างตัวเขาเองไม่ได้เลยถ้าเราเชื่อเนาะเป็นเทพที่ดีเป็นเทวดาที่ดีเขาก็ช่วยเราตามวาระกรรมของเรา
ครับ อืม
ไม่มีใครเหนือกรรมได้
อืมอันนี้คือถ้ามองเราตามหลักความเป็นจริงถ้าไม่โกหกตัวเอง
ใช่
คือสิ่งที่หมอบีโอเคหมอบีอาจจะพูดแบบตรงผมใช้คำนี้หมอบีเป็นคนตรงเลยนะฮะ <laughs> แต่ว่าคือจะบอกว่าถ้าฟังดีๆอันนี้คือเรื่องจริงหมดเลย
เรามาไหว้พระพุทธเจ้าอ่ะพอผมไปพูดก็ดราม่าลงบอกไหว้พระพุทธเจ้าของเงินจากพระพุทธเจ้าพุทธเจ้ามีเงินตอนไหนพระพุทธเจ้ายังไม่สามารถหุงหาอาหารด้วยตัวเองได้เพราะผิดตามหลักวินัยธรรมวินัย
อืม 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 อืม
หุงหาอาหารไม่ได้หาเงินหาทองไม่ได้ก็เดินไปขอข้าวพระพุทธเจ้าขอข้าวผมลบหลู่ตรงไหน
อ่ะเป็นเรื่องจริง
ใช่แต่ท่านไม่ได้ไปขอเฉยๆท่านไปขอแล้วเอาธรรมะไปสอนไปบอกไปโปรด
อืม มีสิ่งตอบแทนอืม
ใช่มีโอกาสให้คนได้ทำบุญกับคนที่ใจที่บริสุทธิ์แล้ว
อืม อืม
แลกกับข้าวที่มาดำรงธาตุขันธ์ก็คืออีกขันธ์ห้าที่ว่าเนี่ยให้มันอยู่ได้
อืม อืม อืมนะฮะเอ้าขออนุญาตอีกสักประมาณคำถามสองคำถามแล้วกันนะฮะ เขาบอกว่าเดินไปไหนทำไมคนที่เดินผ่านเขาบอกว่ามีองค์ชอบทักแล้วว่ามีผีตามคะ
ก็ดีแล้วนะเขาตามมาแล้วก็มีแบบลูกน้องอะไรเงี้ยเนาะ
อ่ะ ดี
ก็ตามมาทำหาอะไรไม่เข้าใจ
อืมอืมอืม อ่า
ทำไมต้องตามมาด้วยคนที่บอกโอ้ยมีเกาะนู่นนี่นั่นนะอะไรเงี้ยคือ
อืม
โอเคมันมีความเป็นไปได้แต่ว่าถ้าสมมติเราไม่รู้จักกันเลย
ครับ
งั้นไปเกาะพี่ทำหาอะไรผมจะเกาะอยากเกาะพี่อย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนไปเอาบุญมั้ง
ทำเองก็รู้เราต้องเข้าใจว่า คนเราไม่มีบุญมีกรรมสัมพันธ์ต่อกันอ่ะ
ครับ
เขาจะมาเกาะพี่เป็นไปไม่ได้
อืม
เป็นไปไม่ได้อยู่ดีบอกลมพัดลมเพพัดอะไรอ่ะ
อืมอืม อืม อืม
อยู่ดีเดินเดินอยู่กำลังโอ้ happy มีความสุขอยู่ดีพัดความชิบหายมาใส่เราอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
เอาอะไรมาคิดมันไม่มีตรรกะอะไรทั้งอย่างที่มันบอกว่ามันเป็นไปได้
อืม ครับ
แล้วอย่างนี้เราก็ไม่ต้องเชื่อเรื่องกรรมนี่การกระทำผลของการกระทำ
อืม
หิวก็กินข้าวง่วงก็นอน
อืม
มีแค่นี้
อืม
หิวแล้วไม่ต้องกินข้าวอยู่ดีมีลมพัดเข้ามาพึบอิ่มเหรอเทพคนหนึ่งทำให้เราไม่ง่วงเงี้ยเหรอ
เออเออ
อะไรอ่ะ
มันก็จริงนะ
มันคือเรื่องอะไรอ่ะ
คือจริงๆแล้วสรุปทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่ตัวเราเองเลยอะ
ใช่
ว่าเราจะคิดอะไรเราจะไปทางไหนมากกว่า
ใช่ใช่ก็ไม่เป็นไรคือถ้าเรายังชอบมูอยู่อ่ะมันก็ผมว่าสนุกนะ
อืม
<laughs> ผมว่าไม่อะไรนะผมสนุกผมไม่เคยแบบต่อต้านอะไรอย่างนี้นะพูดต่อต้านมาไม่รู้แบบ
อืมอืม อ่า
รู้สึกว่ามันก็สนุกดีมันก็ทำให้คนเห็นแล้วบางทีคนที่มันเชื่อมากๆหรือมีมิจฉาทิฏฐิหรือเชื่ออะไรผิดๆอ่ะเราก็จะรู้ว่าโมหะเนี่ยมันแก้ไม่ได้
ครับ อืม
ปล่อยเชื่อไป เดี๋ยวชิบหายก็รู้ตัวเอง เขาหลงผิดหลงเชื่อแล้วเชื่อใครก็ไม่รู้เชื่อครูบาอาจารย์ผิดๆมันต้องพังจนไม่เหลืออะไรอ่ะพังจนชีวิตบัดซบพังหมดเลยอ่ะ
อืม แล้วทำยังไงอะ
แล้วเขาจะมีสติกลับขึ้นมาได้ว่าแบบเออว่ะนี่เราทำอะไรไปวะบางทีก็สายเกินไปก็จริงครับแต่ว่าคุ้มนะเราเอาทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราบ้านทรัพย์สินเงินทองใส่ลงไปให้หมดเพื่ออย่างน้อยมีความรู้ความเข้าใจมีปัญญากลับมานิดนึงเนี่ย
โอ้ น่ากลัวนะ
เสียดาย คิดดูนะพี่นัทกว่าจะทำงานได้เงินแต่ละบาทยากไหม
ยากครับ
ยากใช่ไหมโอ้กว่าจะได้มาต้องขยันอดออมอ้อนวอนขอร้องอะไรมุสารพัดเลยกว่าจะได้มาไอ้เวลาเรามีความเชื่อเฮ้ยอันเนี้ยสะเดาะเคราะห์100,000เฮ้ยบางคนเร็วมากนะ
อืมอืมอืมโอนเลย
เคยหันกลับไปมองคนที่บ้านไหมว่าเขาโอเคไหมเนี่ยใส่ตุ้มเลยผมก็ไม่ดับหนุนแต่อยู่ดีคนมาสร้างเทพด้านนู้นนั่นแล้วแต่ตัวเองเบียดเบียนตัวเองอ่ะไม่ถูกสิ่งนี้ไม่ใช่กุศลเรียกว่าอกุศล
อืม อืม
ไม่ถูก
บางคนไม่มีแต่ผมกลัวอย่างหนึ่งว่าหลายคนที่พอมาเจอเรื่องราวเรื่องทุกข์กับชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจก็ดีหรือว่าเรื่องนู่นนี่นั่นก็ดีแน่นอนบางคนหาทางออกไม่ได้พอหาทางออกไม่ได้เนี่ยเป็นจุดอ่อนในการที่คุณจะหาที่พึ่งพอคุณหาที่พึ่งเสร็จปุ๊บใครว่าดีคุณก็ไปตามนั้นพอว่าดีว่าดีว่าดีเอาไปเฮโลไปเฮโลไปแต่สุดท้ายสิ่งที่หมอบีพูดถูกเลยครับคุณหันมามองข้างหลังหรือยังคุณเอาเงินตรงนั้นนะที่คุณไปเฮโลหรือไปเช่าอะไรมาก็แล้วแต่เราไม่ได้บอกว่าพระไม่ศักดิ์สิทธิ์นะครับส่วนผมเป็นคนหนึ่งที่โอเคแหละผมก็ชอบเช่าพระนู่นนี่นั่น
ใช่ ใช่ อืม แต่ผมว่ามีเต็มเลย
ถูกไหมแต่ว่าคุณหันมาดูที่บ้านไหม
อืม
ว่าลูกคุณได้กินหรือยังเมียคุณได้ไปช้อปปิ้งไหมไม่รู้อะ
อืม อืมอืม
ถ้าในบ้านเราสบายแล้วผมเชื่อว่ามันจะมีพลังบวกขึ้นมาพอมีพลังบวกขึ้นมาโอเคคุณอาจจะไปมูที่ไหนคุณอาจจะดีกว่าเดิมก็ได้อะ
ถูก อืม
ใครจะไปรู้แต่อย่าไปงมงายนะ
ใช่ ใช่ผมมีเคล็ดลับว่าเวลาไปอยากไปไหว้ที่ไหนอยากไหว้ไหว้เลยเอาให้เต็มที่
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
มีจริงไม่มีจริงไม่รู้แหละเทพศาสนาอะไรมั่วหมดเอาตามสบายแต่ไปแล้วถามตัวเองนิดนึงหนึ่งเลยนะใครวะที่เราไปไหว้อะ
ครับ อืม
มีจริงไหม
อืม
และเขาให้ปัญญาอะไรเราได้บ้าง
ให้พิจารณา
ใช่
เหมือนที่หมอบีพูดถึงองค์เทพนี้
โดเรมอนกันเนี่ย โดเรมอน โดเรมอนมีจริงไหม
ไม่มี
ก็ไม่มีไงแต่มันมีคนส่งแล้วมีคนเชื่อ
อืม อ๋อส่งโดเรมอนนะ
ใช่ก็มันมีอ่ะ
ไม่ผมถามหน่อยได้ไหมเขาส่งไปเพื่อ เขาช่วย เขาช่วยอะไรอ่ะ
เราก็ไปข้อที่3ไงสมมติว่ามีก็ได้ <laughs> ผมมั่วแล้วกันหรือเชื่อว่ามีก็ได้
อืม
แล้วโดยว่ามีจริง สมมตินะ ให้ปัญญาอะไรเรามั่ง
อ่ะถามผมตอนนี้นะ มีกระบอกไฟฉายย่อส่วน มี time machine
สำหรับผมนะถ้าสมมุติว่าต้องไปไหว้โดเรมอนแล้วกัน ผมก็จะถามตัวเองว่าโดเรมอนสมมติว่ามีจริงแล้วกัน สิ่งที่ได้จากโดเรมอนก็คือโดเรมอนมีความเมตตา
เอาช่วยโนบิตะ
ช่วยเหลือ
อืม
โดยไม่มีเงื่อนไข
อืม
รักอย่างหมดใจ
อืม
ใช่ไหมช่วยเต็มที่ไม่ว่าอะไรทั้งที่รู้ว่าใช่ไม่ใช่ดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดี ช่วยเหลือโดยไม่มีขีดจำกัด
อืม
ใจของโพธิสัตว์เนี่ยไอ้อย่างเงี้ยไหว้ไปเถอะเกิดปัญญากลับไปบ้านกลับไปหาลูกหาเมียแล้วแบบ
อืม อืม
เออว่ะให้เวลากับลูกน้อยไปหน่อยได้รับบทเรียนจากโดเรมอนมา
ก็ถือเป็นเรื่องดีนะ
อย่างเงี้ยไหว้เหอะอยากไหว้ไหว้เหอะตามสบาย
คือมองแล้วให้วิเคราะห์ให้เกิดปัญญาให้ได้
ใช่ ใช่
อะไรก็ตามแต่
ใช่ครับ
โอ้ดีจังเลย
อย่างเงี้ยมีประโยชน์ไปที่ไหนสบายเขาให้ไหว้ไหว้ไหว้ได้
ผมมีเรื่องหนึ่งผมอยากจะถามหมอบีมากเลยอะที่เราเห็นข่าวมาก่อนหน้านี้ฮะที่เกี่ยวกับน้องคนหนึ่งที่เชื่อมจิตอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ว่าเขานะหรือว่าไม่ได้ไปลบหลู่ความเชื่อของใครเราไม่มีสิทธิ์ไปลบหลู่ความเชื่อของใครแต่ว่าเรามานั่งวิเคราะห์อยากจะสอบถามว่าเรื่องพวกนี้เขามีจริงไหมครับหมอบี
ผมก็ตอบคล้ายๆกับพวกเทพนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแหละว่ามันสำคัญที่ว่าอ่ะสมมุติว่ามีจริงก็ได้ โหนี่คือเรื่องจริงมีความสามารถจริงเก่งจริงเชื่อมได้จริงโคตรเทพเลยอ่ะเราได้ปัญญาอะไรจากเรื่องนี้ปัญญาให้กันไม่ได้เชื่อมไปก็ให้ปัญญาไม่ได้คุณเอาปัญญามาจากไหนให้มันให้ไม่ได้ มันเราไปทำเพื่ออะไรก่อนก็ด้วยความที่เราปัญญาน้อยเราก็ไม่รู้มันอาจจะได้อะไรทักอย่างข้อธรรมคำสอนนู่นนี่นั่นก็มันก็มีได้ทั่วไปครูบาอาจารย์ก็มีเต็มไปหมดอย่างเงี้ยแต่การไปเชื่อมผมไม่รู้จะเชื่อมทำไมมนุษย์มีเครื่องมือสื่อสาร
อืม
ที่สื่อสารกับโลกใบนี้ทุกคนมีตาหูจมูกลิ้นกายใจ
โอเค
ถูกไหมฮะเราสื่อสารกันรู้เรื่องว่าเก้าอี้นั้นสีแดงถูกไหมจะเป็นความเข้าใจตรงกันมันก็จะเกิดจากความเข้าใจก่อนที่เรามีสัญญาตรงกันสีแดง
ใช่ ครับ
มีความสุขกับสิ่งนี้เกิดเวทนาอยากได้สิ่งนี้อยากได้จะมีตัณหาต่อเราทำไงให้ได้มาเกิดภพภูมิอะไรก็ว่าไปเนี่ยปฏิจจสมุปบาทนี่แค่เนี้ย
อือฮึ อือฮึ อืม อืม อืม
เกิดเรื่องราวอย่างนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยอันนี้คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นสื่อสารคำพูดผมว่าง่ายนะ
อืม อืม
ไม่ได้ยากอะไรใช่ป่ะอาจจะแบบคุยผมว่าสนุกดีนะ
อืม ครับ
ทำไมต้องเสียเวลาแบบ
อ่า ให้มันยาก
ใช่เดาพูดเลยวะผมก็ไม่รู้ว่าจะทำให้มันยากทำไมอ่ะ
อืม
ถ้าอยากบอกว่าคนมันเยอะเยอะเยอะมากมายหลายพันคนแล้วคิดว่าเอ้ยอยากจะสื่อสารหลายๆคนพร้อมกันทีเดียวเดี๋ยวนี้เรามีโซเชียลนะให้เห็นสัจจะความเป็นจริงว่า มันก็มีอีกมุมนึงเนาะ
อืม
ที่มันทำแบบนี้ได้แล้วมันก็ไม่ได้ยากอะไรอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะทำให้มันยากทำไม
อืม อืม
อย่างนี้ดีกว่าแล้วอะไรใดๆก็ตามอ้างอิงเรื่องราวพระไตรปิฎกนู่นนี่นั่นมาอะไรก็รู้เละเทะคนนี้ก็เถียงมีจริงไม่มีจริงนู่นนี่นั่น
อืม อืม
มันก็ถามก็ผมก็วนถามเหมือนเดิมอ่ะมันได้ปัญญาอะไรจากเรื่องนี้วะ มันทำให้เราฉลาดขึ้นไหม
อืม
มันทำให้เราได้เงินได้ทองอะไรจากเรื่องนี้ไหมสำหรับตัวเราที่ไม่เกี่ยวอะเนาะ
อืม อืมอืม
รู้สึกว่าผมเอาเวลาไป ทำอย่างอื่นดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
ผมยอมรับตรงๆว่าผมทำแบบหมอบี ซึ่งผมไม่ได้ลบอยากย้ำอีกครั้งนึงฮะว่าผมไม่ได้ลบหลู่ความเชื่อของใครนะครับคือเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกว่าคนนี้ถูกหรือผิดอะไรเงี้ยนะแต่ผมมีความรู้สึกว่าผมไม่ดูในฐานะคนพุทธคนหนึ่งพอไปเห็นว่าเถียงกันเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้เราก็มีความรู้สึกว่าแล้วเราจะรู้ไปเพื่ออะไร
ใช่
ผมก็เลยถอยตัวออกมาซึ่งแน่นอนแหละฮะว่ามันก็ต้องยอมรับอย่างนึงว่าพอบ้านเราพอมีอะไรนิดนึงอ่ะมันก็เขาก็จะมา
ใช่
รวมๆกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าจริงๆอย่างที่หมอบีบอกแหละครับว่าจริงๆแล้วเรา
เอ๊ะหมดเลย
เอาเวลาไปทำ
อืม
อย่างอื่นดีกว่าแค่นั้นเอง
ใช่ ไปเล่นกับลูกก็ได้ <laughs> ผมว่า
อืมอืมอืม
น่ารักดีแล้วมันไม่ได้มีแค่กรณีนี้กรณีเดียวนะมันมีเยอะมากๆมันจะเห็นว่ามีเยอะมากๆผมไถไปเนี่ยโอ้คนนี้ก็เป็นอย่างนั้นคนนี้ก็เชื่อมอย่างนี้คนนี้จูนอย่างนั้นคนนี้พูดเยอะแบบโอ้โหลามหาศาลมากเลยแล้วแบบจะอยู่ในโลกอะไรวะเนี่ย
อืม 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 เอาจริงๆที่หมอบีเห็นเยอะๆอย่างนั้นนะสิ่งที่น่ากลัวอย่างหนึ่งโอเคแหละมีที่แบบเราดูผมว่าหลายคนคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้ก็น่าจะรู้บางทีไถไปแล้วมีบทสวดอะไรแปลกๆแบบยิ้มๆตลกตลกขอโทษนะครับแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ แต่
มันมีคนเชื่อ
เนี่ย
ไม่เป็นไรสนุกดีมนุษย์เนี่ย
โอ้
ก็เราเชื่ออะไรเราจะเป็นอย่างนั้น เราทำตัวอย่างไรเราฟังอะไรเราก็นิสัยอย่างนั้นพอมีนิสัยอย่างไรเราเชื่อกับคนนี้นิสัยเป็นอย่างนี้เราก็มีสันดานเป็นอย่างนั้น
อืม
แล้วก็มีจริตเป็นอย่างนั้นและวิถีชีวิตคุณก็เป็นแบบนั้นก็เลือกเองก็ไม่เป็นไร
อืม อืมหมอบี้อยากจะเตือนอะไรพวกนี้ไหมฮะเชิญเลยฮะ
อย่างที่คุยมาตั้งนานนะครับผมก็พยายามเรียกว่ามันไม่ได้บอกเป็นหน้าที่นะแต่ว่าก็พยายาม work กับเรื่องพวกนี้อยู่โดยที่ใจไม่ได้มีอคติหรือว่าไปโกรธเกลียดเคียดแค้นอะไรใครนะ
อืม อืม
แค่รู้สึกว่ามันเสียเวลานะแล้วมันเป็นการแสดงออกถึงสังคมที่อ่อนแอ สังคมเราอ่อนแอมากๆที่เราไปพึ่งพาสิ่งเหล่านี้มากจนเกินไปแล้วไม่เกิดปัญญาอะไรเลยคนที่ไม่ต้องเชื่ออะไรเลยก็ได้คุณเป็น atheist ก็ได้ คุณไม่นับถือศาสนาอะไรเลยก็ได้แต่คุณเชื่อมั่นในการกระทำ ที่ถูกต้องการกระทำและผลของการกระทำคนเหล่านี้ต่อให้ไม่เชื่ออะไรเลยอ่ะก็ไม่อดตายยังไงก็เจริญ
อืม อยู่ที่ตัวเอง อยู่ที่ตัวเองสำคัญที่สุดแล้วก็จริงๆนะควรเอ๊ะ
ใช่
ไว้ในใจ
เนี่ยผมก็เหมือนกันเอ๊ะผมหน่อยเอ๊ะผมเยอะๆ
อืม
อย่ามาเชื่ออะไรผม
อืมจริงเนอะ
ใช่ทุกครั้งนะผมก็จะบอกอย่ามาเชื่ออะไรผมไม่ต้องมาแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนธรรมดาเราก็พยายามทำตัวธรรมดาปกติ
อืม อืม
ไม่ต้องมาอวยผมเป็นอะไรอะไรทั้งสิ้นอะไรเงี้ยแล้วผมก็ไม่ขายวัตถุมงคล
อืม อืม อืม
ผมไม่พยายามทำให้ใครเชื่อ
อืม
แรกก็ไม่ต้องมาเชื่อผมด้วย
อืม
พอวันหนึ่งถ้าเกิดมีเรื่องราวอะไรกับผมก็จะบอกว่าเนี่ยเห็นไหมผมไม่ดีนู่นนี่นั่นอ๋อไม่เป็นไรเราไม่ดีแต่แรกอยู่แล้ว
ก็ออกตัวไปเลย <laughs> คนที่
ใช่ ก็เราเป็นคนแบบธรรมดาอย่างเงี้ยถ้าดีผมก็ไปบวชแล้วผมยังไม่ได้บวชเลย
อืมอืมอืม อืม อืม
แล้วก็อย่างเงี้ยเรายังมีภรรยาอยู่ยังมีครอบครัวมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็ใช้ชีวิตปกติ
ถ้าคุณผู้ชมดูแล้วลองนั่งวิเคราะห์ดูเนี่ยตอนต้นถึงตอนณ เมื่อสักครู่นี้มันมีอะไรที่มันอยู่ในนั้นโคตรเยอะเลยนะครับแล้วลองคิดดูลองนั่งดูแล้วอย่างที่บอกก็คือไปที่ไหนลองเอ๊ะก่อนไม่ต้องเชื่อผมไม่ต้องเชื่อหมอบีไม่ต้องเชื่อใครก็ตามแต่อย่าไปเชื่อคนที่จะรู้อยู่ในใจคือคุณ แต่ต้องบอกก่อนนะอย่าโกหกตัวเอง
อืม
อย่าโกหกตัวเองเด็ดขาดถ้ามีคำว่าเอ๊ะสงสัยไปเถอะครับ
สงสัยไปสงสัยได้
ถามไปเลยหรือไม่ต้องกลัวหรอกว่าคุณจะแบบเอ้ยถ้าไปว่าที่นี่เดี๋ยวเขาจะส่งของมาทำร้ายคุณหรือเปล่า สงสัยไปเถอะ
เออใช่
ถ้ารู้สึกไม่เชื่อเดินกลับ ง่ายสุดนะฮะวันนี้ขอบคุณหมอบีมากๆนะครับขอบคุณมากครับแล้วก็เดี๋ยวนะก่อนจะจากลากันไปอยากจะฝากอะไรหน่อยไหมฮะร้านเลิศหรืออะไรไม่รู้ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ขอบคุณครับ ผมไปไหนผมก็ไปฝากอยากทำบุญตรงไหนก็ทำแล้วแต่ตามสะดวกแต่เราช่องทางเราไม่บอกด้วยก็ตามเองไง
ไม่แล้วนาถะยังเปิดอยู่ไหมอ่ะ
ยังเปิดอยู่ครับยังเปิด2ที่อยู่เป็นปกติ
แล้วก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับวันนี้ผมนัทผีแล้วก็หมอบีต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ใน EP หน้าวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ
และแน่นอนเลยครับว่ารายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ของเรานะครับส่วนใหญ่จะไปที่วัดต่างๆแน่นอนมีเกจิดังๆมากมายทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นเราจะมีเครื่องรางของขลังต่างๆที่นำมาฝากแฟนรายการด้วยใครที่สนใจในเครื่องรางของขลังนะครับก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้ชื่อว่าคลังพุทธคุณนะครับเข้าไปที่อะไรแอดนะครับแล้วก็ @nutphee @นัดผีนั่นเองจะเจอคลังพุทธคุณที่นั่นมีเครื่องรางของขลังต่างๆรวบรวมไว้อยู่ที่นั่นแล้วนะครับแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้โดยตรงที่ออกจากวัดนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนรายการของเราอีกหนึ่งช่องทางเราจะได้ทำคอนเทนต์ดีๆมาฝากแฟนรายการทุกท่านครับฝากกันด้วยนะครับคลังพุทธคุณ @nutphee @นัดผีครับ